สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลครับ1 rank นั่นเองครับผมขึ้นมาเป็น rank 5แล้วครับผมหรือเลเวล5ครับ ก็ตอนนี้ ผมจะได้รถคันใหม่มาแล้วครับเป็นรถเจ้าตูบครับผม เจ้าตูบ ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันว่ามันจะแรงดีใช้ได้ไหม ครับผมตอนนี้ผมก็มีรถอยู่3คันแล้วผมมีเจ้าตูบเป็นรถใหม่เข้ามาก็เดี๋ยวเราไปจอยกันเลยครับผม ส่วนรถน้องหมานี่ก็ได้มาแบบฟรีๆครับก็จะมีระยะเวลาในการให้ใช้กันฟรีๆครับก็ยังไงก็ต้องใช้กันก่อนครับเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าของเรานั่นเองครับผม เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนครับผม ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ขอจอยหาเพื่อนคู่แข่งสักครู่นะครับลักษณะก็คือจะจอยออนไลน์ก็คือเพื่อไต่ rank ครับเจอแล้วครับผม มาแล้วครับผม นี่ก็ลองขับรถน้องหมา เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้มานะครับมาแล้วครับ แปลกกว่าครับแปลกกว่าคนอื่นครับคนอื่นก็มีรถเฟี้ยวๆสวยๆของผมเป็นรถน้องหมาเนี่ยครับผม แต่ผมคิดว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับน้องหมา มาแล้วครับ ไปครับผมสตาร์ทแล้ว ต้องตามครับตามเกาะกลุ่ม มาครับ ไปเรื่อยๆครับเกาะกลุ่มไปก่อนครับผม drift ครับผม ครับคืนที่3แล้วครับตอนนี้ drift ครับ drift ครับ drift ไปตามคูเทอร์โบแล้วครับเทอร์โบไล่ก่อนแล้วล่วงมาอยู่ที่4ครับผมตอนนี้ ไปครับไปครับน้อง รถน้องนี่จะไปขนาดไหน ไปครับ ตามมาครับผม ยาวยาวยังตอนนี้เกาะอยู่ที่4ครับผม มาครับเทอร์โบครับ น้องหมา drift ออกจะหลุดๆหน่อยครับผมน้องหมานี่อาจไม่ค่อยจะเกาะ เข้าโค้งนี่ต้องเผื่อหน่อยครับผม รถน้องนี่แต่ว่าความเร็วก็ยังโอเคอยู่ครับ ที่เหลือก็ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วผมอาศัยฝีมือครับผม มาครับไป ในโตครับเข้าที่4อยู่ครับตอนนี้ ครับถ้าออกเข้าโค้งดิฟจะสะบัดหน่อย คันนี้ก็ถือว่ายังไม่เกาะถนนเท่าไหร่ครับคงต้องอัปเกรดเพิ่มครับ นี่ครับปัดแล้วครับผมดิฟไปครับเทอร์โบครับ ไปแล้วครับ นะครับ ดิฟครับผม ยังเกาะที่4อยู่นะครับผมยังแซงไม่ได้ครับ มาครับมาครับที่3เห็นแล้วครับ มาครับดูดครับดูดดูดดูด ในโตครับ มาครับไปแล้วครับเทอร์โบ แซงไหมครับ ขออีกทีเทอร์โบอีกทีครับไปครับ ปัด รถคันสะบัดจริงๆครับ น้องหมาเรา ไปครับผม ที่4ครับที่4น้องหมาน้องหมา รอดไหมรอดไหมรอดโอ้ย ครั้งแรก ครับผมก็เป็นสถิติใหม่ครับผมแต่อยู่ที่4ครับ ก็ยัง ไม่เข้ากลุ่มนะครับผมแต่ก็อยู่อันดับ4ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับผมสำหรับ รถน้องหมา เพิ่งใช้ครั้งแรกคนแรกครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะ